<laughs> ทีนี้วิธีค่ะ
อ่านี่ครับ
ทำ
นี่
สวัสดีค่ะครัวลำเพลินมาอีกแล้วค่ะหม้อไหม้แล้วนี่
ดีแบบนี้นะครับ ขั้นตอนวิธีการเฮ็ด อีกสเต็ปหนึ่งจบไปแล้ว
ตอนนี้จะทำ ตอนนี้คุณนายแม่จะทำน้ำยาค่ะ ปลาทูแล้วก็ใส่ ปลาย่าง
นะครับนี่
น้ำมันหน่อยเอาน้ำไม่จะขันนะลูก น้ำมันหน่อย
เอาขันมาปุ๊บ
น้ำอยู่นี่มันมันน้ำน้ำแซ่บได้น้ำกินได้เอาน้ำอยู่หันละใส่ลูก
บ่แซ่บปานใดเนาะน้ำมันกรองบาดาลอย่างดี
อืม เอาน้ำมาอีกหนึ่งขันนะ
นี่นะครับหลัง
คราวนี้วิธีคั่วจ้ะ ทำวิธี ใส่เลยจ้า ใส่ไปหมดเลยค่ะ
นี่ครับใส่
ใส่หมดเลยลูกเออ
นี่ครับ
ครัวค่ะพี่น้องครัวครัวครัว น้ำยาข้าวปุ้น
แม่เร็วๆคิดถึงแม่
นี่ เร่งไฟแล้วใช่ไหม
เร่งแล้วครับแม่
โอเค
แม่คิดฮอดเร็วๆ
เอา บ่ลงหมองบ่บอกเขาว่าลง ลงถือบอกเขาก็บ่จอดให้เด้อ
ยายแล้วหนูคนช่วยนะ อืม
โอ้ยสอนนี่จะมาสอน
แม่แม่แม่ช้อนช้อนอยู่ตรงนู้นแม่
เร็วๆคุณจัดผักงามมาด้วย ต้องหายใจของเจ้าอ่ะ
มีพ่อโจมาแล้ว
นี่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 อันนี้คือเกลือนะคะ
ครับ
เกลือ
เกลือครับนี่เกลือ
โอ้สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ พ่อได้อะไรมาครับ
เอา เสื้อมาฝากแม่นายห้างเศรษฐีเรียกก่อน
บอสบอสเออพอดีว่าสิได้แกง
เห็ดใครเห็ดใครอันนี้เอามาให้คุณเนี่ยไม่ใช่เห็ดใครนะเห็ดคุณเลยตัวนี้
อะไรเห็ด โอ้เห็ดไข่
อันนี้แล้วก็
ให้คุณแม่ซุป
หมกหวกกับหมก
วุ้ยขอบคุณเอาป้าด
ไข่มดแดง อันนี้หวายอีกบ่นี่
หวาย
หวายไว้ใส่แกง
หวายไม่ใช่รัดจัดการไปเลย
อ่าหวาย
คุณแม่จะทำน้ำยาข้าวปุ้น
อันนี้ปิ้งไก่
เอฟ ซี รวบรวมมาก็เลยจะทำน้ำยาข้าวปุ้น
โอ้
อืมนี่นะครับ
เลี้ยงเด็ก
โอ้ดีดี
โอเค
บ่แม่นบ้านฮักแพงกันบ่แม่นบ่
แม่นครับน้ำกัน
ที่ยังจะคุยอยู่ในกลุ่มอยู่อ๋อเอาขอบคุณหลายๆครับ
อยู่ครบกัน มือเขามันไกลอีกเอาไป
อ่า
โอเคครับโอเคครับ
เห็ดไข่นะครับ <laughs> เห็ดใครไม่รู้นะครับ <laughs> มาเอาที่นี้นะครับ เห็ดใคร เห็ดใครไม่รู้นะครับ มารับที่นี้นะครับ เห็ดใคร
ตอนนี้เป็นเห็ดเรา
ของเราใช่ไหมแม่
เย่
ทำไมเขาบอกว่าถามว่าเห็ดใคร เห็ดใครอยู่ ไม่มีใครยอมรับว่าของใครเนาะ
คั่วแล้วก็จะใส่ปิ้นนี้ปิ้นนี้ ปิ้นนี้
อันนี้อะไรครับแม่นี่ อะไรกัน
บินหนีละบินหนี
ปิ้นหนีปิ้นไป
โอ้ <laughs> แม่หนูไม่รู้
เออเอาไป
มาเนี่ย
แต่ไม่พอเดี๋ยวจะเสี่ยงใส่อีกนะ
เมื่อกี้ผมนวดเกือบเต็มครับ
แม่แม่แม่
เดี๋ยวจะเสี่ยงอีกนะเสี่ยงใส่อีกนะ
โอ้ยเนี่ยพี่น้องเบิ่งครับ
อันนี้คือ น้ำตาลใส่นิดนึงนะคะ
อืมน้ำตาลนะครับ
เพราะว่ามันหม้อใหญ่นะจ๊ะ หม้อมันใหญ่เราก็ต้องใส่พอประมาณ นี่ เกลือก็ใส่แล้วบาดนี้ก็สิปลาร้า ปลาแดงที่ขาดไม่ได้ เกลือเนี่ย ปลาร้ามาเปิดน้ำปลาแดงแม่นะลูก
ลาเปิดให้คุณแม่นะนะเปิดประแดกคุณแม่หน่อย
ปลาแดกปลาแดก เรียกปลาแดกที่นี้ที่ไหน เพิ่นว่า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 เอามาพี่ลูกเอามาพี่มาเทใส่เลย ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าขาดตัวนี้ไม่ได้นะทีแรกว่าจะซื้อที่ตลาดกลัวมันไม่อร่อย
คุณ
ครับ
นี่ <laughs>
เพราะว่ายี่ห้อเนี่ยกินคุณแม่กินประจำเลยค่ะใส่ไปเลยสามขวดค่ะลูก
เออ อุ
สามขวด้ใส่ไปเลยจ้ะ
ย
กำหนด
นี่ครับ
เลิศ
ขยะอยู่ไหนอ่ะ
แม่ขยะนั่นไงครับตรงถังขยะนะสีดำดำ
โอ้เรื่องหน่อยเรื่องหน่อยรุ่นนี้คือดีแท้ ที่วาสนาดิ
เออ อีหลีเนาะ เจ้าว่าบ่พ่อข่อยว่าแม่นอีหลีเด้
แม่แม่ได้หน่วยเอ็ดไหนเบิ่งแน่โอ้เลิศเลิศเบอร์เสือพี่น้องเบิ่งเอา
เนาะ
เลิศครับ
ตีนไก่ก็ล้างมาล้างมาแล้วมาใส่เลยลูก
ช่วยกันช่วยกัน
อันยุขางนั่นก็มีอ่างนะ
ตีนไก่ล้างล้างหรือยัง ถ้าล้างแล้วเอามาใส่เลยจ้า ธรรมดาเนี่ยสิต้มตีนไก่ให้มันสุกก่อนดิ
อันนั้น
อันนี้เขาก็เลยใส่น้ำกัน
ผู้ให้ตีนใกล้นั่นแล้วไปเร็วๆ
ตีนจ้า บ่เอาเด้ตีนคน
ย่าเอา ย่าตีนคนเขามาน้ำเนื้อคอยบักเย็น
ฮะ คนบ่เอาเด้เอาตีนเอาแต่ตีนไก่ได้ลูก
โอ้ย
นี่ค่ะอันนี้คือใส่ใส่เครื่องทุกอย่างแล้วนะ
ครับ
เนี่ย
ล้างอันอันนั้นเสร็จแล้วเอามาก่อนลูกเอามาก่อนแล้วมาเทใส่เลย
ยัง ซื้อแล้ว อันนี้ของย่าเริ่มแรกทำนิดเดียวทีนี้
เออ ขั้นแรกเริ่มแรกที่เฮ็ดอันนี้เอามาใส่เลยเขาล้างแล้ว
เอฟซีเห็นก็เลยอันนี้
ใส่ได้เหรอ
เทใส่เลยเทใส่เลย
บางค่อยๆเด้อถึงยาดิ
แม่บ่เท
อ๋อ
หนึ่งกิโลกรัม
น้ำออก
นี่นะครับ
ล้างแล้วมาใส่เลยค่ะ
อุ้ยตาเสียพี่น้อง
มันสิแซ่บอยู่ฝีมือคนเดียว
เฝ้าอ่านเฝ้าไปแย่ดอกร่างกายเร็วๆที่มากินอีก
มาแล้วแม่ครัวมาแล้วจ้ามันไปดูแม่ครัวสิ
เอาสวัสดี
นี
แม่ค่รัวล้าง
แม่ครัวนะครับสวัสดีคร
เมื่อเมื่อบ้านัมาบ่
บ
เมื่อบ้านว่าก็บ่ได้ได้อยู่เฮียนเจ้าของดอก
เจ้าไม่ต้องหายใจดอกเร็วๆเฮ็ดซอยเลย
อยู่ครัวสิคือเก่า
นี่ครับพี่น้อง
เออ
นี่นะครับ พู้นคนเฮ็ดนั่น ตีนไก่เรา
ไปว่ามันบอดไปแล้วแม่ว่าถ้าได้ไปตัวสั่น
ยังกำลังสิไป
เสียงโทรศัพท์บ่
บ่ไปบ่
เออ
เป็นหยังไปมาแล้วติ
ขี้ข้านแล้วค่อยไปมาแล้ว
ไปมาแล้วติเมีย
ไปมาแล้ว
ฮ่องกงฮ่องแกงเนี่ย
เฮากรุงเฮากึงอ่า
สิงคโปร์สิงคโปร์เนี่ย
สิงคโปร์สิงคโปร์ก็ไปมาแล้ว
บ่ไปยุโรปบ่
ยุโรปบ่ไป
เป็นหยังมันไกล
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
แม่ แม่บ่อยากกิน อั่น บ่อยากไปคอลลาซองบ่
บ่เขาละซ่องก็บ่เอา
เราไปมาแล้วสิงคโปร์เราไปมาแล้ว
ไปกินทับทิมดีกว่า
<laughs> ครับ
เดี๋ยวต้องรอ
ก็คือจั่งว่าล่ะเนาะ
เอานะตักน้ำมาเอาหม้อหม้อโล
ซ้อมนี่ลำเพลินโชว์ได้กินดีดีเดะ
เนาะ
ต้องรอหม้อโลเอาน้ำมาให้เขาล้างไก่ก่อน
เลิศครับพี่น้อง
ครับพบกับช่องฟุกลำเพลิน Official นะครับ
บ้านฮักเรือหลังคนซอยกันเป็นสนับสนุนเอฟซีสาวหน่อยเอฟซีลำเพิ่นโซ่ตัว
นี่เฮ็ดข้าวปุ้นนะครับเอฟซี สาวน้อย เอฟ ซี สาวน้อยเอฟซี
อันนี้
ซอยกัน
ลำเพลินโชว์
อันนี้อันนี้
ใส่อู
ปลาย่างด้วย
อู
ใส่ปลาย่างอีก้
นี่นะครับ
ตอนแรกว่าเช็ดหมอน้อยๆพี่น้องเอ้ยมันหมอใหญ่ได้บาดนี้
พอตุ้ยมาที่เดียวเป็นหมอใหญ่เลย
อืม ซอยกันตัวเพิ่นซอยกัน
ปลาย่างปลาย่าง
พรุ่งนี้เลี้ยงอีกนะครับพรุ่งนี้ข้าวมันไก่นะครับพรุ่งนี้
ไปอีหลีบ่พ่อ
เออพรุ่งนี้ข้าวมันไก่เจ็ดสิบกล่องนะครับเอา
ป๊าดข้าวมันไก่เจ็ดสิบกล่องอีกบัดนี้
เอาลงนะ
พ่อบอกคนเท่าไหร่
น
คนพ่อพ่ออยู่หรอ
ี่
เด็กน้อยหกสิบใช่ไหม
เด็กน้อยหาสิบกว่าหกสิบ
โอ้หาสิบแต่
เหลือสมองบ่ยากดอก
ชายสาม
เอาเครื่องเครื่องเด็กใหญ่มันนั่นล่ะ
แค่ห้องนั้นบ่ยากดอก
ชายสามสิบ
เด็กน้อยเด็กใหญ่
ถ้าบ่พ่อสิใส่อีกเอาเบิ่งกัน
แม่ ชายสามสิบ หญิงสามสิบครับ วงสอง
ได้พวกคนได้กินกันสมองบ่ยากดอกแค่ห้องน่ะ
แมนแมนเขากินยังก็ได้เท่าแล้ว
แม่นแม่
กินยังก็ได้เท่าแล้ว
ให้เด็กๆเขาได้กินก่อนเขากินเองเลย
แต่ว่าอั่นพ่อ
ว่าจะให้ลูกให้หลานเขาได้อยู่ได้กินเขาเท่าแล้วเขากินยังก็ได้
แม่น
น้อย
เกี่ยวแต่หมากกับพ่อแล้วเกี่ยวแต่หมากกับพ่อ
คือเลิศแต่
<laughs> เฮ้ย
แล้ว
คือเลิศแต่โอ้ย
แต่อีเสียบ่ว่าเขาท่านตกท้องพ่อเม็ดเด้นี่พ่อ
ว่าถ้าได้กินเขาค่ะ
แม่ผู้เสียสละจริงๆพี่น้อง
แม่ผู้เสียสละได้นี่ แม่คนนี้นั้นมีแต่ให้
เอาลงเลยแม่ละลงเลย
<laughs>
เอาลงเลยจ้ะ คุณแม่รัฐ เดี๋ยวจะให้คุณแม่รัฐนี่แหละทำบันหน้า
โอ้ยเล่าของแท้ได้แม่
ของแท้เด้อ
แม่ละเล่าของแท้ได้
ของแท้ๆวะ
จ้า ของแท้แท้วะ
<laughs>
แล้วก็เป็นผู้ช่วยงานนะจ้าเดี๋ยวต้องหัดทำ โอ้ใส่ป่ายังไกล
ธรรมดาสิต้มสิต้มไก่ก่อนนี่
แม่น
สิต้มไก่ให้มันสุกก่อนนี่
ไม่ยังตัวไก่ก่อน
อันนี้เอาความรวดเร็ว
มันดีอยู่มันนั่นน่ะเฮ็ดอันน้อยนี่นะ
นี่ครับ
เอาความรวดเร็ว
ตอนน้อย
เนาะอ๋อ
ธรรมดาจะต้มต้มตีนไก่เนี่ยให้มันให้มัน
ต้มต้มเปียไก่
โอ
เปื่อยแล้วค่อยมาเท้ใส่ครั้งเดียว
กระมังสวยๆไปเสียใส่
เอาให้หม้อเดือดก่อนนะ เราก็ต้องคนไปเรื่อยกลัวมันไหม้หม้อ
ไปก็ไม่หรอกเดินทางวันหนึ่งแต่ละวัน
แม่คนนี้นั้นมีแต่ให้
มีแต่ไห่บ่มีหัว
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หล
เอ อ เดี๋ยวก็ถือดอก
วง
ที่แปดล้านก็พอแล้วก็ต้องเอายังไรดอก
เอาสิบแปดล้านบ่
พ่อ
เอาสิบแปดล้านเตะ
พ่อแหละ
สิบแปดล้านกับใครก็บ่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ
สิบแปดล้านมีสิบเก้าล้านก็พอ
บดบด
อย่าปาก
<laughs>
สินกลุ่มบ่
อย่าปากเรื่องนี้อย่าไปบอกเขา
ฮะ สิบแปดล้านมันนี่พ่อใส่หนี้ใส่สินเด่น
กันนี่สิบเก้าล้านเนี่ย
เอาลูกหลายล้านมากเนาะ
ติดลบอีกล้านหนึ่งพอ นี่ครับพี่น้องโอ้ยบุญพระวาสนา
แม่ครับฝากคลิปครับ
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้อง
ส่งครับพี่น้อง
เดี๋ยวก็ต้องไปเบื้องตอนกินเด้อพี่น้องค่ะ ตอนนี้คุณแม่ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือประมาณนี้แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ให้มันฟดรวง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 แล้วก็สุกแล้วก็เอิ้นเด็กน้อยมา
เลิศ
<laughs> อืม
เลิศพักก็เยอะแยะพี่น้องซื้อมา
เขาบ่ตีดอก
เออ ของพี่เห็นปะ
เฮ้ย
ขอบคุณก้อนที่ไปกับขอบคุณแฟนคลับเอฟ
<laughs> อ่า
ซี บ้านน้องฮักแพง
เออ
พ่อพ่อแม่แม่น้องฮักแพงน้องฟ้าใสแล้วก็ใครอีกบ้าง
ของอีหลาของอิงน้ำสมทบน้ำซอยกันอีก
อีหลาอุ้งอิงสมทบมาติเอ้ย
ซอยกันครับช่วยกัน
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง
ทุกวงแม่ตอนนี้ครับเพิ่นเพิ่นซอยกัน
อืมเอา ให้ให้ลูกหลานทีมงานวงหนึ่งวงสองสามารถพี่บ้านแพงเราได้อยู่ได้กินองค์กรเราได้อยู่ได้กิน
แมน แมน แมน
ก็ให้พี่น้องขึ้นไปหลาย ๆ หลาย ๆ เท่าเด้ออันที่ว่าให้ลูกให้หลานมาให้มา
แมน แมนตอนนี้คืออันวง
ผ่านผ่านบาวตุ้ย
แมนครับ
เป็นสะแพงบุญ เป็นกำแพงบุญสะพานบุญ
สะพานครับ ตอนนี้คือวงสองเพิ่นซ้อมนะวงหนึ่งเขายังบ่ทันเปิด
แล้วก็ คุณแม่ก็ได้มาทำให้ลูกให้เต้าได้อยู่ได้กิน
แมน
ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุขคนอายุดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่า
แมน แมน
ร่ำรวย รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปัง
สาธุ
สาธ
สาธ
ุ
ุ
สาธุพี่น้องนี่ครับพี่น้องเอา